สวัสดีครับ วันนี้ Go and Flow กลับมาอีกครั้งนะครับ ในหัวข้อนักแข่งไทยกับรถแข่งประเภท Group A นะครับ จากตอนที่แล้วนะครับ เราเล่าเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันรถ Group A ไปคร่าวๆแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็คงอยากจะรู้ว่าคนไทยนะครับที่โด่งดังนะครับ แล้วก็เรียกว่าเป็นตำนานของการแข่งขันรถยุค Group A นะครับ ผมเรียกว่าไม่เฉพาะแค่รุ่น Group A นะครับเป็นรุ่น ที่ motorsport เมืองไทยน่าจะโด่งดังที่สุด แล้วก็ใช้เงินกันอย่างเยอะที่สุด นะครับเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงก่อนฟองสบู่แตกนะครับ เพราะฉะนั้น เงินก็ไหลมาเทมานะครับ ก็ทีมแข่งแต่ละทีมก็ได้รับสปอนเซอร์กันอย่างค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีงบประมาณในการสั่งรถแข่งระดับโลกเข้ามาแข่ง นะครับ ก็ผมขอเริ่มเรื่องเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คิดว่ารถแข่ง Group A เนี่ยที่จะมาเริ่มแข่งในเมืองไทยน่าจะอยู่ที่แถวๆปี 1994 95 นะครับ เท่าที่ผมจำความได้นะครับ คันแรกที่เห็นว่าเป็นรถ Group A ในของคนไทยนะครับ แต่แข่งรายการอาเซียนหมดเลยนะที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ ก็จะมียกตัวอย่างเป็น Volvo นะครับที่เห็นคันแรกเลยเป็น Volvo 240 Coupe นะครับ โดยทีม Sep Speed นะครับ โดยมีคุณเกรียงไกรลิ้มนันทลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นทีมโรงงานของทีม Volvo ในประเทศไทยนะครับ ก็ได้เข้าไปแข่งในซีรีส์ Asian touring car ด้วยนะครับ แล้วก็ได้รับแชมป์ไปด้วย นะครับ ก็ตามรูปเลยเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูด้วยนะครับ ต่อมาในยุคนั้นเนี่ยใกล้ๆกันเลยยุคเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมี Mitsubishi Starion เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็น Starion นะครับ แต่ก็ดูในรูปเลยนะครับ ช่วงนั้นจะมีชาวญี่ปุ่นนะครับ ระดับแชมป์มาขับด้วยนะครับ แล้วก็ มีคุณแม่มานิต นะครับ ได้มาใช้รถ Starion Group A นะครับ Mitsubishi Starion Group A มาร่วมการแข่งขันด้วย ต่อมาก็เป็นยุคที่อยู่ที่ประมาณ ae86 นะครับ ae86 ซึ่งก็จะเห็นใน 2 ลักษณะนะครับ 2 รุ่นดีกว่า นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี ae86 Group A ปกตินะครับ ซึ่งก็เห็นได้จากทางมีคุณกิรเกียรติเย็นมาโนนะครับ มีคุณ ประเสริฐอภิปุญญานะครับ ที่ใช้แข่งอยู่นะครับ แล้วก็มีคุณสุทธิพงศ์สุพิธชาตินะครับ ก็เรียกว่าใช้เป็น N2 AE86 N2 ซึ่งก็จะเหนือกว่า Group A ได้หนึ่งโดยที่มันมีโป่งออกมานะครับ ในยุคสมัยนั้นก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ต่อมาที่เห็นเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเป็น Toyota AE92 นะครับ AE92 ก็จะมี คุณประเสริฐอภิปุญญานะครับ แล้วก็มีของทีม toyota ทีมไทยแลนด์นะครับก็เป็นคุณสุพจน์กสิกรรม แล้วก็คุณขจรศักดิ์ศักดิ์สิริเวชกุลนะครับเป็นของทีม toyota ทีมไทยแลนด์ นะครับก็มาร่วมการแข่งขันด้วยโดยซื้อรถมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็ ยุคต่อมาก็จะเป็นประมาณ AE 101นะครับซึ่งก็เป็นของทีม toyota ทีมไทยแลนด์นะครับคุณสุพจน์กสิกรรม แล้วก็คุณขจรศักดิ์ศักดิ์สิริเวชกุลเหมือนกันนะครับ ช่วงนั้นดิวิชั่น2เรียกเขาเรียกว่าดิวิชั่น2นะของ Group A ในประเทศ Southeast Asia นะครับก็จะเป็น M3 BM E30 M3 แน่นอนครับตอนนั้นทีมสามมงกุฎก็เป็นทีมที่ ใหญ่นะครับทีมหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับก็ มีคุณกิติเกตเยนมาโนดนะครับเป็นคนขับหลักนะครับแล้วก็มีชาวต่างชาติอย่างคุณชาลส์ควานมาร่วมด้วย นะครับก็สร้างชื่อเสียงสร้างสีสันให้กับวงการในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กลับมารุ่นดิวิชั่น3รุ่นเล็กอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น Honda EG 6คันนี้ที่โด่งดังกัน ในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็คือเป็นรถเบอร์100นะครับอิเดมิสึอพอลโลอะไรก็แล้วแต่เบอร์100ที่คุณประเสริฐอภิปัญญา นำมาขับนะครับแล้วก็มีอีกหลายคันเลยแต่นั่นเป็นของชาวต่างชาติมาขับร่วมกัน นะครับ แล้วก็ยุคนั้นนะครับก็ยังมีเรียกว่าคลาส1ดีกว่าเขาเรียกว่าคลาส1ก็คือ ดิวิชั่น1ซึ่ง จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากไทซัน R32 นะครับที่เป็นข่าวเป็นคราวกันช่วงหลังในเรื่องของการประมูลกันเนี่ยนะครับที่เห็นตามคลิปต่างๆออกไป นะครับซึ่ง คันนั้นก็จะเป็นสิงห์นะครับเป็นลายสิงห์ National Panasonic Skyline R32 Group A นะครับซึ่งเป็นรถในตำนานที่ มีทาดาฮาชิคุนิมิสึกับ เคจิสุชิยะขับที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปลดระวางมาก็เมืองไทยก็เช่ามาใช้ต่อเช่ามาแข่งต่อนะครับใน ระดับ Southeast Asia นะครับ หลังจากยุคตรงนั้นมานี่ก็เป็นยุคสุดท้ายของ Group A แล้วมันก็จะเป็นยุค dtm นะครับ dtm ก็ยังเรียกว่าถือก็จะเป็นมาจาก Group A อยู่หน่อยๆในยุคแรกนะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ยแน่นอนรถที่เห็นเด่นๆจริงๆนะครับก็จะเป็น ทีม A Motorsport นะครับก็จะเป็น Benz 190e Evolution 2 นะครับซึ่งตอนนั้นมีถึง 3 คัน นะครับที่คาดลายคาสตอก็มีอยู่ 2 คันนะครับขับโดยคุณพธิรัตน์รัตนกุลเสรีลังฤทธิ์นะครับแล้วก็คุณแมนมานิต ส่วนอีกคันหนึ่งสีเหลืองๆนะครับคาดลายสิงห์นะครับแล้วก็นั่นผู้ขับก็จะเป็นคุณณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ นะครับและยุคนั้นนะครับยกขบวน dtm มากันหมดเลยนะครับมี BMW M3 e30 หน้าตาคล้ายๆของ Group A นั่นแหละ แต่ก็คือว่าจะมีบางส่วน Aero Part และแล้วเครื่องยนต์บางส่วนซึ่งเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็เป็น M3 dtm นะครับ ทีมสามมงกุฎคุณกิรเกียรติเย็นมาโนดนะครับ นำมาขับ แล้วก็ ที่ เพิ่งไปสัมภาษณ์กันมาเหมือนกันนะครับ ในคลิปของทาง XO นะครับ ก็จะเป็น alfa 155 dtm อันนี้หลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เห็นเพราะมาวิ่งแป๊บเดียว มาวิ่งไม่ถึงปีดีนะครับ เพราะว่า มีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับ แล้วต้อง เอาเครื่องไปซ่อม แล้วก็ ไม่ได้เครื่องกลับมาอะไรลักษณะนี้นะครับ ก็สรุปแต่รถจะอยู่ที่เมืองไทยคันนี้รถอยู่ที่เมืองไทยเลยเป็นรถแชมป์นะครับ ในปีแรกของ Alfa dtm นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่า รถระดับโลกเกือบหลายๆยี่ห้อนะครับ ในประเภทการแข่งขันรถ Group A เนี่ยก็ได้มีการนำมา โชว์ฝีไม้ลายมือในประเทศไทยนะครับ โดยคนไทยนะครับ แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศด้วย นะครับ ยกตัวอย่างอ๋อผมลืมไปอีกเรื่องหนึ่ง ข้ามไปข้ามมาเลยนะ ตอนช่วงที่มีskyline R32 นะครับ ที่เป็นของไทซันที่คุณ เกรียงไกรขับ นะครับ ที่ลายสิงห์สีขาวเหลืองนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีของทีมเอ็ม motorsport เหมือนกัน นะครับ เป็น skyline R32 เหมือนกัน แต่ไม่ได้มาจากทางญี่ปุ่น มาจากทางออสเตรเลียนะครับ ซึ่ง คันที่คุณพุทธิรัตน์ขับเนี่ย ถือว่าเป็นรถของประวัติศาสตร์เลยนะครับ เป็นรถที่ มาร์คสเคฟขับ ที่ออสเตรเลียนะครับ ที่ชนะเขาไปหมดเลยจนกระทั่งเขาแบนไม่ให้แข่ง นะครับ และเป็นที่มาของชื่อ godzilla นะครับ ที่ชาวญี่ปุ่นเรียกหรือคนทั่วโลกเรียกนะครับ ชื่อนี้มันมาจากออสเตรเลีย เพราะว่า Skyline R32 เนี่ยไปแข่งที่ออสเตรเลียปุ๊บไม่มีใครชนะได้เลย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็นเกียรติประวัติดีกว่าของทั้งผู้ขับด้วยนะครับแล้วก็ทั้งวงการ motorsport ไทยนะครับ ที่ได้เห็นรถต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาร่วมแข่งขันในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ในยุคประมาณปี 96 หรือ 95 ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ประมาณนี้ 95 กับ 97 มั้ง 2 ปีนี้นะครับ คนไทยก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วมการแข่งขัน Intertech นะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันรถ Endurance เป็นงานใหญ่ปีละหนนะครับ ประจำปีที่สนามฟูจิสปีดเวย์เขาจัดอยู่เป็นประจำนะครับ ก็มีทีม Toyota ทีมไทยแลนด์นะครับ เคยไปคุณสุพจน์กับคุณสุทธิพงศ์ไปคู่หนึ่งนะครับ ขับกัน2คน นะครับ แล้วก็อีกคันจะเป็นคุณประเสริฐกับคุณเกรียงไกรขับ ae92 นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ 4 คนขับ ae92 2 คันนะครับ แล้วก็จะมีของทางคุณ พฤทธิรัตน์ทีมเอ็ม motorsport นะครับ ก็มีการนำไอ้เจ้า godzilla เนี่ยนะครับ จากออสเตรเลียที่ว่านี่นะครับ รถจะสีแดงๆนะครับ รถโมเดลก็มีนะครับ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ไปร่วมการแข่งขันด้วยโดยใช้ทีมช่างของทางออสเตรเลียทั้งหมดนะครับ แต่ก็แน่นอนครับ เจ้าถิ่นน่าจะขับได้ดีกว่าคนมาเยือนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่ได้รางวัลอะไรมากมายนะครับ แต่ก็ถือว่าสร้างสีสันได้นะครับในเวทีที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็ในระดับโลกก็รู้จักว่าคนไทยก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ มีอุปกรณ์ได้ดีสุดแล้วก็ขับได้ดีด้วยนะครับ ในละแวกนี้นะครับ ในโซน Southeast Asia นะครับ ซึ่งผมจะแนะนำนิดนึงแต่พอดีเพิ่งได้มานี่มองเห็นไหมกลับหัวบอกไปรู้หนังสือ Racing On นะครับ เป็นเกี่ยวกับ Group A ทั้งหมดเลยอันนี้มองเห็นไหมเนี่ยมีหมดเลยครับ มีว่ารถคันไหนขนาดรถคนไทยก็มีครับ มีเต็มไปหมดเลย หาซื้อกันได้ครับ ตามร้านหนังสือญี่ปุ่นนะครับ ตามร้านหนังสือญี่ปุ่นผมคงชำแหละให้ดูไม่ได้นะครับ ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ หรือติดต่อที่เกมจิ motorsport ก็ได้ครับ ผมสั่งเข้ามาเองนะครับ ก็ดูเล่มนี้แล้วก็จะได้มีพลังในการตกแต่งรถนะครับ แล้วก็ถ้าท่านชอบนะ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าท่านชอบก็จะเป็นไอเดียอย่างหนึ่งซึ่งสามารถจะดูได้นะครับ แล้วก็รถพวกนี้เนี่ยสามารถทำให้เหมือนทำให้คล้ายๆกันโดยไม่ยากนะครับ แล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจที่จะแกะรอยหรือตามรอยตำนานนะครับ การแข่งขันรถระดับนี้นะครับ ซึ่งก็ผมก็บอกแล้วว่าเป็น Group A นะครับ ซึ่งเป็นยุคที่พวกเราน่าจะสนิทสนมที่สุดนะครับ ก็หาซื้อมาได้ แล้วก็ติดตามในเพจ Group A Club ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม Go and Flow นะครับ Go and Flow จะมี section หนึ่งซึ่งเกี่ยวกับรถประเภทนี้นะครับ และผู้ใดที่มีการแต่งรถประเภทนี้นะครับ จะคาดลายไม่คาดลายก็ได้ ผมจะพาทุกท่านไปคุยกับเขาดูว่ามีไอเดียยังไงนะครับ แล้วก็มีความคิดยังไงชอบรถตรงนี้ยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีการจัดกิจกรรมอะไรนะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปดูด้วยนะครับ ก็งวดหน้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ว่าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนติดตามดูนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ Go and Flow นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานที่น่าสงสารด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ